สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวแมนกับช่วงรีวิวแมน
สวัสดีครับ
Go ที่รีวิวแมนมาที่นี่นะฮะ Universal Japan One Piece Studio ไม่ใช่
ไม่ใช่ มีความมั่วเข้าไปอีก
เราอยู่กันที่ สวนน้ำวานานาวานะฮะหรือวานานาวาหรือวานานาวาแล้วแต่จะเรียกนะครับผมซึ่งมันพิเศษตรงไหนรู้ไหมที่เราเห็น
วานาโนวา หัวหิน ใช่แล้วแต่คนจะเรียก
backdrop ตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ backdrop ธรรมดานะฮะ
มันเป็น backdrop คัทเอาท์
ใช่มัน
มันไม่ใช่ธรรมดา
เละเทะเละเทะ
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ข้างในเขาจะมีโซนวันพีซซึ่งจัดเฉพาะวันที่ 1 ธันวาคมถึง
1 ธันวาจนถึง 16 มกราคมครับผม
16 มกราคมคือเขามีเวลาแค่ 45 วัน หลังจากจบเทปนี้ไปใครสนใจก็รีบมาเที่ยวดูกันได้เลยนะฮะ
รีบมาให้ไวเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าเขาอลังการอะไรยังไงแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวตามไป ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วฮะ ก็เขาจะมีของอันนี้สำหรับเข้าโซนวันพีซแล้วก็คือเข้าเล่นในนี้แล้วก็เข้าโซนวันพีซได้ และนี่เป็นของที่ระลึกของที่ระลึกนะฮะน่ารักน่ารักมากอันนี้เป็นบัตรเล่นเกมในโซนวันพีซก็จะมีโซนเกม น่าจะอารมณ์เหมือนพวกเกมงานวัดละมั้งต้องลองไปดูข้างใน
อาจจะมีเป็นเกมแล้วก็ถ้าเล่นแล้วได้รางวัลอะไรเงี้ย
น่าจะอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูข้างในนะฮะ
ต้องไปดูกันก่อนว่าเป็นเกมอะไรบ้างแล้วก็มีเกมอะไรบ้าง
ครับเอาตายแล้ววาย วายเขินเลย
อันนี้ครับเดี๋ยวทำแบบที่ถูกต้องให้ดูนะฮะ แค่นี้เองครับ เขินเลย
มาถึงแล้วฮะโซนวันพีซ
ใช่ครับ
อยู่ในตัวสวนน้ำวานานาวานะครับผมเดินทางมานิดเดียวตามป้ายมาก็มีป้ายบอกทางมาเรื่อยๆ
มีป้ายตามตลอดเลยครับมีป้ายบอกตลอด
ใช่นะแต่สังเกตว่าพวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เป็นชุดลูฟี่อยู่ก็คือเมื่อเช้าเราไปวิ่ง
เข้าไปอันดับต้นๆเลย
ปวดขี้
โอ้
จริงๆผ้าแบบนั้นมันก็เล่นน้ำได้แต่ว่าเราไม่ใช้เพราะว่าเรามันสกปรกแล้วปวดขี้ฮะ
ใช่ครับใช่
เอาปวดขี้นะครับ
เราวิ่งมากมันจะเล็ดมันจะเล็ดมันจะเล็ด มันจะเล็ดนะฮะเดี๋ยว
เราวิ่งมาแต่เช้าครับเหงื่อ
ใช่เราต้องล้างเนื้อล้างตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเพราะว่าเราไปเล่นเครื่องสาธารณะส่วนรวมเราต้องรักษาความสะอาดครับผมตามมาเลยครับผม
สุดยอดครับ ไปครับ
あの大空に届くまで I believe 一つの明日
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วซึ่งของเล่นเป็นลมยางเยอะแยะมากมายแต่ว่าที่น่าสนใจนะก็คือมันจะมีบูธเป็นนี่อย่างนี้เป็นบูธเล่นเขาเรียกว่าเกมการเล่นเหมือนพวกคาร์นิวัลหรือว่างานวัดอะไรประมาณนั้น
ใช่ อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมาลองเล่นไล่ดูเลยทั้ง4อันจะได้ของอะไรบ้างอันนี้เป็นตั๋วที่เขาให้มานะ
กลับด้านกลับหัวก็กลับหัวเมื่อกี้
ลองดู กลับหัวกลับหัวอันนี้ไม่กลับแล้วเดี๋ยวมาลองดูอันนี้คนเล่นแล้วอ่ะไปดูอันอื่นโล่งๆเดี๋ยวตรงนู้นก่อนดีกว่าลูฟี่ไล่ตั้งแต่ลูฟี่มา
に気持ちは
ได้ค่ะขอบกองได้ค่ะ เล่นไหมคะ
เล่นครับ พี่ก่อนเลย
ให้หมวกเดียวใช่ไหมฮะ
สองค่ะ โยนได้สามครั้งแต่ต้องลงสอง
3 ครั้ง 2 ใน 3
แต่ลมมันแรง
ลมมันแรงอ่ะ
ไม่มีลมแล้วตอนนี้ ย่อไปเลย
ต่อครับต่อครับ
ลมมันแรงอ่ะ
ก็อ้างก็อ้างก็อ้าง
ดูดิโอ้โห ไอ้นู่นยังปิวเลยดู เฮ้ย แต่ไม่ได้มันต้อง2 ใน 3ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นของเรามาปลอบใจ ปลอบใจครับ ช่วยกันเกมนี้เล่นช่วยกันได้ด้วยฮะ
ใช่ครับ
3 คน 45 วิ ก็คืออย่างนี้เห็นไหมฮะภาพอันนี้คือภาพสำเร็จของเขานะฮะ และเราต้องเรียงเนี่ยรูปที่มัน เละๆตอนนี้เขายังไม่เละแต่เขากำลังทำให้มันเละนะฮะภายใน 45 วิ พวกพี่ดูแล3 คนต้องเรียงให้เป็นรูป
ฝั่งนี้ดูง่ายกว่านะ
ตัวสำเร็จ
กี่วินะ
ถ้าเกิดไม่ได้มีรางวัลปลอบใจไหมในนี้
เดี๋ยวหนูให้ได้ค่ะ
เอาอย่าง
<laughs>
1 2 3
ถูกต้องไหมครับว้ากี่วิครับ ทันไหมฮะ
ทันครับ
ทำไปกี่วิฮะผมอยากรู้
โอ้โห
เหลืออีก10 วิสุดท้าย
น้องบอกว่าไม่ทันได้ยังไงช่วยกัน3 คน ขอบคุณครับโอ้น่ารักมากเลยนะ
นี่ฮะของรางวัล บูธที่แล้วเราได้ปลอบใจนี่เราได้ของจริงฮะ
อันนี้คืออะไรนะพัดเหรอ
พาร์ทฮะแต่มันเป็นรูไว้ทำไมครับ
เอาไว้เกี่ยวนิ้วเงี้ยเหรอนี่ครับนี่วิธีใช้ครับเกี่ยวนิ้วแล้วก็พัด
ไอ้ดูเขาเล่นเนื้อปืนฉีดน้ำกับอุซบนะฮะอันนี้เรามาอ่านกฎเล่นกันก่อนนะฮะลูกค้ามีสิทธิ์ยิงปืนฉีดน้ำให้ล้ม ภายใน30 วิ3ป้าย
อ๋อ3ป้ายไม่ต้องทั้งหมด30 วิ
ยังไม่สงกรานต์เลยนะครับ
โอ้ยฟุตฟูมากครับตอนนี้
พวกปืนพวกนี้เราต้องเช็คศูนย์ให้ดีอันนี้ต้องพาดไหล่ไว้ให้ดีเพราะว่ามันจะมีแรงถีบเราต้องหนีบไหล่ไว้
มันจะถีบมีแรงถีบ
เริ่มได้เลย
เรามาดูกันครับ เดี๋ยวดิ เอาแค่นี้เหรอ
ก่อนเลยเอาเลย
เราเอายังครับ
ไอ้หนึ่งไอ้สองไอ้สามเอาไปว่ะ สามผมได้แล้วสาม
ผมสองแล้วผมสองแล้วอ้าวเอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยแต่เขาแค่สามก็ได้แล้วเราอย่าฝืน
ผมได้แล้วผมยิงไปสามแล้ว
แต่ทำไมมันไม่ล้มอ่ะ เอ้ยช่วยกัน
เอาเวลา
โยนไม่ลง
พัดลมจุ่มนี้ก็พัดลมช่วยเหมือนกัน
ไม่ฝีมือนั้น
อ๋อครับ
รู้จักพลังฟอสไหม เกมที่4ซุ้มโซโลนะ ผมชอบซุ้มนี้มากเลยเขาร้องเพลงเพราะคืนนี้จันทร์นวลผ่อง
อะไรโซ
แจงให้นี่เด้งใช่ไหมฮะ
แจกให้ตุ๊กตาเด้งค่ะภายใน3 ดาวค่ะ
สามดาบ
สามดาบ
แทงให้ชอปเปอร์เด้งขึ้นมานะครับ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเด้งเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับตัวที่เด้งออกมา คนละ3 ดาบนะฮะเดี๋ยวผมมาวางไว้ให้ก่อน ขี้โกงขี้โกง
นิวเห็นทุกคนทำอย่างเงี้ยไม่ได้ทุกคนจริง
เฮ้ย อยู่แถวนี้แหละ พลังจงสถิต
สรุปนี่อยู่นี่
เป็นไง มันต้องอยู่ผมเชื่อมันต้องอยู่แถวนี้
ริวแมนแม่งอ่อนตลอดอ่ะ โคตรกากเลย
จบ
นี่รางวัลเป็นถุงกันน้ำของงานเลยนี่ One Piece Carnival
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นพวกนู้นดีกว่า
นี่นะ มันจะมีอันที่3อันที่4รีวิวแมนบอกกระจอก
เดี๋ยวพี่ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
คือยังไงบ้าง
ดูปากพี่ริวแมนนะคะกระจอก
ตอนนี้เราก็ถึงทางขึ้นที่พี่ปายบอกกระจอกครับไปเชิญครับเชิญ
ไปกันเลย
โอเคครับเชิญขึ้นเลยครับ
ทำหน้านิ่งหน้านิ่ง
ไปครับ
เฮ้ยผมว่าเราปีนแข่งกันดีกว่า
สมัยที่ผมอยู่ที่
เรื่องคือเพิ่งไปวิ่งมา
สมัยที่อยู่ First Order ฝึกหนักกว่านี้อีกฮะ
โอ้โห
มันเหนื่อยไหมมันน่าจะเหนื่อย
มีประกันไหม
แต่ลื่นไหมเนี่ยปัญหา
เดี๋ยวนะเพิ่งวิ่งมาไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่ข้ออ้างไม่ เมื่อกี้ใครบอกกระจอกไม่ใช่ข้ออ้างไม่ใช่ข้ออ้าง
เรานึกว่าตอนไหล
เฮ้ยไปขึ้นไปเลย
ถ้ามันหมดแรงตั้งแต่เกมแรกทำไงเนี่ย
เอ้ยไม่หมดหรอก
ไปครับไปเฮ้ยเฮ้ยแมน go
เอาแล้วเอาแล้ว
หมดแล้วเริ่มหมด เริ่มหมด
ตามไปเลยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอข้างบนก่อนเดี๋ยวรอข้างบนก่อน เฮ้ยนิวแล้วนิว ไปครับไป เฮ้ยนิวอย่าช้าดิ ก่อนโตนะก่อนโต
ที่นี่เมืองกรุงศรีอยุธยาหรือ
โอ้ยสุดยอดมากยอดนะ
เห็นไหมดูปากพี่รีวิวแมนนะครับกระจอก ดูปากกระจอก โอ้โห
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
หัวไม่ถึงพื้น
ไม่เข้าใจ ประเด็นตอนนี้มีอย่างเดียวคือหนาว
ดูนะครับว่าใครจะมาถึงก่อน ไอ้พี่หนึ่งโอ้โห เฮ้ย ดอยเวแสงแน่เร็ว
เอามีของอะไรที่เป็นแบบของแบบเป็นลายเซ็นของวันพีซหน่อยฮะเอาสักชิ้นสักชิ้นสักชิ้น
อันนี้กลุ่มไหนเนี่ยเจ้าชาติกลุ่มไหนเนี่ย
อันนี้ตัวโชว์อะไรตัวจริงอะครับ มาแล้วนะฮะน้ำแดงลูฟี่น้ำมะนาวนะฮะเดี๋ยวเราซื้อจ่ายตังค์นะ ดีนะครับ
ฝากเขาทิ้งไปเลย
กินไงวะเนี่ย แล้วเขาหยิบกินเงี้ยเหรอ นอกจากสไลเดอร์เครื่องเล่นโคมยางแล้วก็กิจกรรม carnival ตรงนู้นแล้วยังมีตรงนี้นะของคาวบี้นะครับก็คือเหมือนเป็นการแข่งขัน
ใช่
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรวิ่งผลัดไปอะไรพวกนี้
ประมาณนั้นนะครับ
ก็คือแต่ละคนเนี่ยข้ามเอาธงของฝั่งนี้ไปปักฝั่งนู้นแล้วธงฝั่งนู้นมาปักฝั่งนี้ใครสำเร็จเรียบร้อยก่อนก็เป็นผู้ชนะ
ใช่
นั่นเองครับ
เอาเลยไหมครับ พร้อมครับ5 4 3 2
ขาใหญ่
เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ย
ไปแล้วนะครับ
ล็อกแทงตูดเลย
โอ้ยช้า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  เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ โอ้ยนั่งรอด้วยโอ้โห
ยังอ่ะ
เฮ้ยลงมา เร็วอีกเร็วอีก
ไม่ไหวเลยรีวิวแมนนี่
สไลด์ลงมาเลยดีกว่ามา
เร็ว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 
โอ้โห โคตรเยอะหยันเลย
ยอด ชนะครับ นี่แล้วก็ทาง
โบราณว่าไว้อย่าจริงจังกับคนอายุน้อยกว่า
โอ้ยโบราณที่ไหนวะ
มีของรางวัลแจกด้วยนะครับตรงนี้บูธนี้
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคาวี่ครับคาวี่ ครับนี่คือความสนุกของ เรียกว่าอะไรนะ One Piece Carnival ครับผมนะฮะที่สวนน้ำวานานาวานะฮะผมก็
One Piece Carnival ใช่ใช่
ถึงจะมีไม่ใหญ่มากแต่ก็สนุกสนานใช้ได้เลยนะฮะมันมากสไลเดอร์โคตรมัน
สนุกทุกชิ้นเลยนะ สนุก สนุกทุกชิ้นเลยครับ
ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่แต่ว่าเด็กเล็กอาจจะไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
นะฮะเพราะว่าบางชิ้นส่วนมันต้อง ใช้ทักษะความแข็งแรงนิดนึง
ใช้กำลังใช้กำลังนิดนึง
ใช่บางอันมันมีเชือกปีนนะคือมันไม่ใช่บันไดปีนไงต้องแบบปีนเชือกเอาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช้แรงกำลังแขนกำลังอะไรขา
สนุกดีครับแข่งกันได้2อันเองกับ2อันก็เล่นมันๆเพลินๆนะฮะแล้วมันก็ยังมีแบบเรียกว่าอะไรบรรยากาศอบอวลไปด้วยวันพีซทั้งนั้น
กิน ใช่แล้วใช่
มองซ้ายขวาหน้าหลังก็เจอแต่วันพีซของกินเอ่ยเครื่องประดับนู่นนี่นั่นเอ่ยนะฮะก็อย่าพลาดนะฮะเพราะว่าเขาจัดถึงแค่
ใช่ครับ
16 มกราคมเท่านั้นเองเพียงแค่
ครับผม
45 วันเป็น limited มากๆนะครับ
ครับผม เหนื่อยครับ
อะไรต่อ
ไม่มีอะไรต่อแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยว รีวิวแมน Go ในคราวหน้าเราจะพาไป go กันที่ไหนนะคอยติดตามชมและคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ไป
ไม่ใช่
ใช่
ใครพากูมา